สวัสดีค่ะทุกคนบีเองนะคะ วันนี้บีจะมาแชร์วิธีการรักษาสิวในแบบฉบับของบีนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ EVES นั่นเองบีเป็นสิวมาจะปีแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้หน้าบีดีขึ้นมากๆเลยดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เพราะว่าสิวอักเสบอะไม่ค่อยมีแล้วที่เหลือที่จะเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นรอยดำรอยแดงแบบนี้ค่ะบีอะเป็นสิวสเตียรอยด์หนักมาก แล้วก็ติดตามเพจ EVES มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เข้าไปดูศึกษาดูว่าคนเป็นสิวเขาใช้อะไรแล้วเขาหายจริงไหมแล้วก็รีวิวเขาก็รีวิวจริงนะคะทุกคนเพราะว่าบีดูมาหมดแล้วบีก็เลยตัดสินใจซื้อเซตรักษาสิวมาใช้นะคะ ก็จะมีค่ะจะมีสามตัวนี้ที่บีใช้นะคะ เดี๋ยวบีจะทาให้ดูนะตัวแรกนะคะคือเจลอะโลแคคตัสนะคะตัวนี้เป็นเจลพักผิวค่ะทุกคนใช้พักผิว เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แต่ว่าบีใช้พักผิวทั้งหมดหนึ่งเดือนเลยค่ะพักเต็มที่เลยด้วยตัวนี้นะคะตัวนี้เขาจะช่วยลดอาการบวมแดงจากแสงแดดนะคะลดอาการอักเสบและอาการแพ้นะคะ นี่ค่ะเนื้อเจลจะบางเบามากเลยนะคะทุกคนทาทั่วใบหน้าเช้าเย็นได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยทาแล้วจะรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะคะทุกคนคนเป็นสิวอ่ะอย่าปล่อยให้ผิวแห้งนะต้องให้ผิวชุ่มชื้นค่ะแนะนำให้ใส่ตู้เย็นนะคะพอเวลามาทามันจะสบายผิวมากๆเลยค่ะทุกคน สองร้อยห้าสิบบาทเองค่ะไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะนี่ตัวแรกพอครบหนึ่งเดือนแล้วบีก็เริ่มลงตัวที่สองด้วยตัวนี้เลยค่ะไบโอไมล์ตัวนี้บีขอบอกว่าเด็ดมากๆตัวเด็ดในการรักษาสิวเลยนะคะทุกคนตัวนี้ค่ะไบโอไมล์ค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทเองตัวนี้เขาจะช่วยลดอาการระคายเคืองกันแสบกันคันนะคะคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์ติดสารมาค่ะจะช่วยบรรเทาได้ดีมากๆสิวผดผื่นสิวเห่อหนักๆเหมือนบีแบบนี้ค่ะช่วยได้ดีมากๆเลยเนื้อครีมนะคะจะบางเบามากๆแล้วก็จะทาซึมไวนะคะทุกคนจะไม่เหนียวหน้า ไม่เหนอะหนะเลยมันจะซึมไวนะคะทุกคน ตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนแอให้กลับมาแข็งแรงได้นะคะ นี่ผิวจะนุ่มมากเลยนะคะทุกคนช่วยลดการระคายเคืองได้ดีมากๆตัวเนี้ย นี่ค่ะนี่ตัวที่สองเนาะที่บีใช้ก็ทาประจำเลยค่ะเช้าเย็นทั่วใบหน้า ลงมาที่คอด้วยคอบีก็เป็นนะทุกคนออกหมดเลย แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นตัวนี้ค่ะครีมแต้มสิวอีฟนั่นเองตัวนี้เราสกัดมาจากสมุนไพรไทยเราด้วยนะจะช่วยฆ่าเชื้อสิวได้ดีมากเห็นเล็กๆแบบนี้ใช้ได้ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะยังไม่หมดเลยแต้มไอ้ตรงที่เป็นสิวอักเสบอะค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ มีทาครีมไม่ทั่ว ที่เป็นหัวสิวอะค่ะ แต้มไป ของบีอะไม่ค่อยมีเยอะแล้วค่ะส่วนมากจะเป็นรอยแดงรอยดำแล้วค่ะ อักเสบก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะคะ แต้มไว้แล้วก็นวดนวดให้เนื้อครีมมันซึมอะค่ะทุกคน มันจะช่วยให้สิวยุบและแห้งไวนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยสิวจะแห้งได้ดีเลย ทาก็นิดนึง เนี่ยค่ะทุกคนคือหลักๆเลยที่บีใช้ก็คือสามตัวนี้เองที่ช่วยให้ผิวหน้าบีดีขึ้นขนาดนี้ คือดีใจมากๆเลยนะคะ ว่ามันมันดีขึ้นจริง คนเป็นสิวต้องใช้เวลานะคะ ทุกคนต้องมีวินัยนะคะ ต้องมี ระเบียบด้วยนะคะ ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดนะคะ เดี๋ยวบีมีเวลาเดี๋ยวบีจะมาอัปเดตผิวหน้าให้ดูอีกนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาผิวแบบไหนอะทักหาบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะมา ช่วยให้คำแนะนำให้ค่ะ จากประสบการณ์จริงเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย